เอาละค่ะ เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ กับ สิบสอง ราศีกับความรักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ราศีราศีที่ สิบสอง นะคะ นั่นก็คือราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นไปอย่างชื่นมื่นค่ะ เพราะว่าความรักของคุณนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความเมตตาและก็การเข้าอกเข้าใจคนรักของคุณเป็นพิเศษค่ะ ปีนี้นะคะคุณจะเข้าใจคนรักมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะเต็มใจทำให้คนรักของคุณมีความสุขมากขึ้น และนั่นก็คือทำให้ความรักของคุณแนบแน่นขึ้นไปด้วยค่ะ เพราะว่าความรักของคุณจะเต็มไปด้วยความเมตตา แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ มาดูกันที่คนโสดบ้าง คนโสดเขาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าจะมีคนดีๆยื่นไมตรีจิตให้ แต่คุณเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่า แต่แนะนำไว้สักนิดนึงว่าเป็นคนดีจริงๆนะ อืม เพราะว่าคนที่จะมายื่นไมตรีจิตของคุณและเป็นคนดีด้วยเนี่ย มีโอกาสไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องลังเลค่ะ ลองสร้าง สร้างความสัมพันธ์แล้วก็สานความรักกันต่อไป อาจจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยหวานชื่นมื่นกันในเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้เลยทีเดียวค่ะ มาถึงในเรื่องของการเสริมดวงความรักกัน บ้างนะคะ สำหรับชาวราศีมีนก็บอกว่าควรเสริมดวงความรักด้วยการพาคนรักไปท่องเที่ยว แล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจค่ะ แล้วก็ควรติดโคมไฟสวยๆไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อเสริมความสว่างนะคะ ไว้ตอนกลางคืน ทำให้ความรักของคุณเนี่ยสดใสแล้วก็สว่างเหมือนกับโคมไฟดวงนั้นด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ควรพกพาหินเทอร์ควอตซ์ติดตัวไปด้วยนะคะ เพราะทำให้ความรักของคุณนั้นเนี่ยหนักแน่นมากขึ้น แล้วก็มีความสดชื่นแจ่มใสมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ และนี่นะคะก็เป็น สิบสอง ราศีครบแล้วกับความรักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ ขอขอบคุณด้วยค่ะกับ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ค่ะ ที่ให้นายนะคะได้นำข้อมูลเหล่านี้มา เผยแพร่ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะก็ได้แต่เพียงนำเอ่อข้อมูลมานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยเจอกันในคลิปหน้าเป็นเรื่องราวของอะไรต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ